สวัสดีครับ วันนี้เจอกับพี่แมนอีกครั้งนะครับมิสเตอร์แมนนะครับวันนี้พี่แมนมีของ DIY ของเล่นง่ายๆนะครับมาให้น้องๆหนูๆเล่นกันนะครับนี่จะเป็นเรือใบนะครับจากวัสดุเหลือใช้นะครับอันนี้ก็จะมีฝานะครับแล้วก็มีไม้ลูกชิ้นนะครับแล้วก็กระดาษนะครับแล้วก็ดินน้ำมันแค่นี้เลยนะครับโอเคก่อนไปรับชมพี่แมนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดในคลิปต่อไปนะครับเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนวิธีการทำกันเลย let's go ขั้นตอนแรกนะครับเราก็เตรียมอุปกรณ์ก่อนนะครับอุปกรณ์ของพี่แมนก็จะมีตัวไม้เสียบลูกชิ้นนะครับถ้าเกิดว่าใครไม่มีไม้เสียบลูกชิ้นนะครับก็สามารถใช้ตัวไม้จิ้มฟันได้นะครับนี่ อุปกรณ์ที่2นะครับจะเป็นตัวฝานะครับเป็นฝาขวดน้ำนะครับเอา ฝาที่มันเป็นบางๆนะครับผมจากนั้นอุปกรณ์ต่อไปนะครับจะเป็นตัวดินน้ำมันนะครับนี่แล้วก็ นี่เศษกระดาษนะครับที่พี่แมนเคยใช้นะครับก็เอามาใช้ได้นะครับเพราะว่าเราใช้ไม่เยอะนะครับผมโอเคพี่แมนจะใช้ทั้งหมดนะครับนี่ ด้านกว้างนะครับพี่แมนใช้เป็น 2.5 เซนนะครับ 2.5 เซนนะครับวัดเข้าไปปุ๊บ จากนั้นความสูงพี่แมนก็จะใช้ 5 เซนติเมตรนะครับ นี่ 5 เซนนะครับ ปุ๊บโอเค ปุ๊บ ก็ขีดไปเลยนะครับผม ปุ๊บนี่ แล้วก็ใช้กรรไกรตัด ปุ๊บ ปุ๊บ โอเคเมื่อได้ลักษณะนี้เสร็จแล้วนะครับจากนั้นนะครับก็ทำการตัดให้มันเป็นรูปเรือใบนะครับปุ๊บตัดแฉกแบบนี้นะครับ โอเคเมื่อได้ลักษณะนี้เสร็จแล้วนะครับเราก็ทำการมาร์กจุดนะครับ นี่จุดแรกนะครับเราก็ใช้ตรงนี้นะครับ ส่วนจุดที่2เนี่ยจะใช้ตรงนี้นะครับประมาณ1เซนนะครับผมเดี๋ยวพี่แมนวัดให้ดูนะครับ1เซนติเมตรนะครับส่วนตรงนี้ก็จะเป็น3เซนนะครับอยู่กึ่งกลางพอดีนะครับผมจากนั้นขั้นตอนต่อมานะครับพี่แมนใช้ตัว ไม้เสียบลูกชิ้นนะครับจะใช้เป็น5เซนนะครับผมนี่ถ้าเกิดว่าใครมีตัวไม้จิ้มฟันก็สามารถใช้ไม้จิ้มฟันได้นะครับ เพราะว่าไม้จิ้มฟันอ่ะจะมีน้ำหนักเบากว่าตัวไม้เสียบลูกชิ้นนะครับ แล้วเราก็ตัดตกแต่งไม่ให้มันเป็นเสี้ยนนะครับ จากนั้นขั้นตอนต่อมานะครับเรามาทำการเจาะตัวใบเรือนะครับเจาะตัวใบเรือนะครับเจาะไป ขั้นตอนการเจาะเนี่ยต้องระวังนิ้วด้วยนะครับเผื่อมันจะจิ้มนะครับเราก็จิ้มเข้าไปตรงนี้นะครับจับกระดาษ แบบนี้นะครับแล้วก็เจาะไปนิดนึงนะครับ นี่แบบนี้เลย โอเคจากนั้นเราก็ทำการ สอดใส่เข้าไปนะครับแล้วก็ทำการเจาะนะครับนี่ขั้นตอนที่เจาะข้างหลังนะครับก็มาร์กไว้นะครับแล้วก็ เว้นระยะนะครับนี่ให้มันเป็นแบบไม่โดนนิ้วของเรานะครับแล้วก็เจาะเข้าไปนะครับปึ๊บ แบบนี้นะครับผม นี่แล้วเราก็ยืดค่อยๆยืดขึ้นมานะครับ ปึ๊บดึงข้างล่างก่อนแล้วก็ดึงข้างบนขึ้นมานะครับ ปึ๊บ นี่เราก็จะได้เรือใบแบบนี้แล้วนะครับ จากนั้นขั้นตอนต่อมานะครับ เราก็ทำการ ติดดินน้ำมันตรงฝานะครับนี่ ปึ๊บ เราก็ใช้แค่นี้พอนะครับ ทำเป็นก้อนให้มันแบบกลมๆสามเหลี่ยมนะครับ จากนั้นเราก็ติดเข้าไปตรงกลางนะครับ น้ำมันเนี่ยใช้ไม่ต้องเยอะนะครับ เพราะว่าถ้าใช้เยอะเกินไปเนี่ยมันก็จะทำให้ตัวหนักนะครับ แล้วก็น้ำมันจะเข้ามาเร็วนะครับ ถ้าหากว่าใครมีรางสไลด์นะครับ ก็สามารถปล่อยลงมาได้เลยนะครับ เหมือนเมื่อต้นคลิปพี่แมนใช้เป็นน้ำวนนะครับ ก็คือเราจะไปเล่นวนน้ำก่อนแล้วก็ปล่อยเรือลงไปนะครับ มันก็จะวนไปนะครับ ตามน้ำเลย นี่จากนั้นขั้นตอนต่อมานะครับ นี่เราก็เสียบเข้าไปตรงกลางนะครับ ปุ๊บเรียบร้อยครับ นี่เราก็จะได้เรือของเล่น ง่ายๆ สามารถทำให้น้องๆหลานๆเล่นได้นะครับ โอเค เดี๋ยวพี่แมนจะไปเล่นให้ดูนะครับผม
ก็นี่นะครับ อันนี้พี่แมนจะใช้กระมังนะครับ เป็นการวนน้ำนะครับ จะวนซ้ายหรือวนขวาก็ได้นะครับ นี่ อันนี้วนทางนี้นะครับ หรือว่าวนอีกฝั่งหนึ่งก็ได้นะครับ นี่ โอเค จากนั้นเราก็วนให้แรงนะครับ ถ้าเกิดว่ามีกระมังใหญ่เนี่ยจะมันกว่านี้นะครับผม อันนี้กระมังพี่แมนนิดเดียวนะครับ เมื่อเราวนได้ที่แล้วนะครับ จากนั้นเราก็ปล่อยเรือลงไปเลยครับผม นี่เรือใบมันก็จะวิ่งแบบนี้ครับ ทำให้น้องๆหนูๆเล่นได้นะครับ หลานๆชอบแน่นอนครับผม นี่หมุนไปแบบนี้นะครับ ง่ายๆเลยนะครับ ช่วงปิดเทอมนะครับผมสามารถเอาไปเล่นได้ครับผม
โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้พี่แมนก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรรอติดตามชมได้เลย ก่อนจบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดในคลิปต่อไปนะครับมิสเตอร์แมนขอบคุณครับ